ไม่รู้
หายยัง
มาถ่ายแล้ว
ลูกอมเปรี้ยวตาลิ้นเหี่ยว ช่างมันเถอะอ่านไม่ออก เราจะกินแบบความเปรี้ยวระดับสูงสุดไปเลยไฮเลเวลดูสิ ไหน
ต้องเป็นสียังไงอะ
มันดูไม่ออกอ่ะ
หรือว่ามันเป็นที่ยี่ห้อมันวะ
มันเหมือนมันสุ่มมันสุ่ม
เนี่ย Super Sour Candy นี่เอ้า
สุ่มมันสุ่มมันสุ่ม
ไม่หรอกมันน่าจะอันเดียวกันหมดนะ เฮ้ยแน่ใจเหรอ
ลองดูสิ
แน่ใจ ทำไมมันหนึบเนี่ย เออ เป็นไรเป็นไง เป็นไง เปรี้ยวขนาดไหนกันเชียววะ
อืม เปรี้ยวนานด้วยนะ ทั้งลูกเลยอ่ะ
เปรี้ยวทั้งลูกเลยเหรอ
อืม เออเริ่มหวานแล้ว
เอา
มันเคลือบหนาเคลือบหนา
อ๋อเคลือบหนาเคลือบหนาไม่ใช่ผงใช่ไหมมันเป็นแบบซอสเปรี้ยวๆเลยเหรอ
มันเป็นแบบ มันเหมือนน้ำตาลเคลือบแบบไม่ใช่น้ำตาลมันเหมือนเป็นซอสเคลือบเปรี้ยวๆอ่ะ
มันเหมือนคาราเมลที่เปรี้ยวจัดๆเลยปะ
อืม อ่ะ
อืม
วันนี้ เออหวานละ
อ่า
อร่อยอร่อยลองกินดู
แน่ใจนะ <laughs> จะให้คนที่แบบเออเป็นโรคกระเพาะเงี้ยกินไม่ได้นะเขาตายนะไม่ได้
<laughs>
<laughs> เออเออแค่นี้แหละเนาะเออ